ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูวิธีการ <coughs> เขียนโค้ดเพื่อปิดโปรแกรม Access ไปโดยอัตโนมัติหลังจากที่เรา ออกจากโปรแกรมนะครับ โดยเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเช็คนะครับ โดยฟอร์มนี้ชื่อว่าฟอร์ม main นะครับ เรามาดูโค้ดกันนะครับ <coughs> อันดับแรก เราจะทำการตรวจสอบว่า ฟอร์มที่ทำการ Active นั้น มีชื่อว่าอะไร ถ้าเกิดมีชื่อว่า form score main นะครับ <coughs> เราก็จะทำการ ปิดออกจากแอปพลิเคชันทันทีนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการทำงานกันนะครับ ลองสังเกตนะครับ ปั๊บ ปิดไปโดยอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูครับ นะครับ เห็นไหมครับเราจะอัตโนมัติครับสำหรับวันนี้ ผมมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในโอกาส สวัสดี